ไลฟ์อะไร สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เขาก็ออกงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
งานอีเวนต์
อีเวนต์อีกแล้วตอนนี้โอ้ยบ่ได้ว่างเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่งานกับงาน
อืมอาทิตย์หนึงเลยสิสิได้พักอยู่ประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละ
บ่ได้ภาคได้จะน้อยกับมีอีก
ฮะบ่แล้วว่าเพิ่นอาทิตย์หนึงเลยนะ
จะน้อยกับมี
มีหยังเอ่ยสบายดีพี่น้อง
ไปมื้อเว้นมื้อนี่นะ
มีหยังเอ่ย
เอ้า
งานไผอีกเลย
งานสลองห้านเขานี่น่ะ
นี่
เสียทุนเออ
สามแยกนี่อืม
เอ้า
จากแล้วเขาบ่ได้ฮ้อเลย
ยังเขาเว้าอยู่บ่ทันได้ฮอด
สามสี่ขั้วสิ้น
อืม
ตามที่ขั้วซีนกันแล้วนะ
ตามที่เซิร์นเดี๋ยวนี้กูนี่
แฮมนี่พี่ไอ้
นี่แหละมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละเคี้ยว
อืม
เออมื้อนี้ก็
อ่า
สิบบ่สิบคำบ่
อืม
มื้อสิบสี่นี่ มื้อเดียวกับเสียวอนเลย
ออก ออกงานอีเวนต์ยัง
ไม่เดี๋ยวเสียบอล
อืมแต่ว่าทางนี้ยามมื้อเช้า
อ้าว
แท้ปะไก่
ไปเด้อบ่าวเด้อ
ออกงานอีเวนต์
ออกงานอีเวนต์พี่น้องเอิ้นเสี่ยววงใดดิพี่น้อง
งาน
อืมเสี่ยวเสี่ยวน้องน้องเสี่ยว
เสี่ยวน้อง
บักเสี่ยว
เมื่อน่ะหมอหลังมันจะคือบไดมา
หมอหลังติดงาน งานหลายก็ได้หมอหลังก็ได้ อยู่ทาโพอยู่ทั้งที่บังเฮียง สองงานสามงานมีแต่งานแต่งเลยวะ
ป้าเธอจีกู
เอา <laughs> อืม
แล้วจะมาเอาเขาอยู่ได้เหรอ
ห้องโทรเร่งมันละแบบมาพยังมันยัง ยังท่าหนาอยู่ เมื่อกี้เขาจนมาแล้ว
บักงัวอยู่ใส่ปะ
ข้างในเหรอ
ผมว่าเขาไปรุ่นพออยู่นั่น
อืม
เจ้าบ่าวนั่งอยู่ในรถพี่น้องน้องต้น
อ่า
ไปขอเมียน้องต้น
ไอ้ลีระบ่าว
เฮาไปเป็นเจ้าโคตร
บัว
แล้วโคตรต้อง
ชุมทีมงานมันได้สะ
ทีมงานมันขี่รถจักร
มันได้อยู่ข้างหลังหั่นน่ะ
อยู่ในรถอันนี้
อ่ะ
แม่นติ
เขาขี่รถจักร
กับบักกี้บักกี้กันนั่งอย่างเงี้ยหั่นน่ะมันแม่นบ่
เพราะว่าเขาบักขอเขาบักนะเขาขี่รถจักร
เออเขาประกอดเขา
อืม
เขาไปรถจักร
ฮอดบ้านเขาเลยพี่น้อง
ไอ้บักเหลนน่ะไป
กระตูบตั้งนั้นแล้วอันเขานอนเลย
อืม
เขาบ่เอิ้นนั่นแล้ว
อืม
เขาจะสร้างมาเลย
แก๊ส เสือเธอว่าซั่น
นี่พี่น้องมาฮอดแล้ว
มันแดงอยู่แล้ว
จัดยิ่งใหญ่ปันงานแต่งเลยไอ้งูเอ๋ย
โอ้มันรวย เรียนบ่เบียร์ก็มาหาลัง
ใช้บุรุษคลิปนะแล้วแล้ว
มันผูกแขนยังบ่ได้จะกีบนะบ่หลาย
อันนี้บ่เงิน
จัดยิ่งใหญ่สำงานดองพี่น้องเอ๋ย งานก็เรียกว่างานดองซะดอก
สามสี่
แค่งานหมัน
แต่งเนาะ
เบียนเบียนเลย เนาะเขียวเราเห็ดใหญ่เนาะอันนี้นะเนาะ
อืม
เอ้าเวียนมาก็มา
สิไปตั้งรักว่าสั่นพี่น้อง ตั้งรักแห่บ่จัก เจ้าบ่าวพี่น้องกำลังรวมตัวกัน กำลังรวมตัวกัน
เอาออกเสือยอมข้ามนะ
ปิดเนี่ยบัดนี้
เมื่อแหละเยี่ยวเมื่อกูเมื่อ
เพิ่นก็สิตายของเพิ่นก่อน
ไปอยู่ไสมาแล้วอยู่แต่ไห้อยู่แต่หน้า
ไปก็ยืนเต็ม
อยากสอบ ลายขนาดบรรดายูทูบเบอร์
คนมากหน่อยก็นี่นะ
ให้ก็เป็นแห่พระเวท
พาสิโบแลนตี
เลี้ยงลูกมึงเลย
แม่ยังเนาะ
มาน้อยโพด
เมื่อมาน้อยแล้วเพราะว่า
นักข่าวก็หลาย
เซิร์นนักข่าวมัน
<laughs> อยากหัวเด้
เอาจับ
สู่คอเมียน้องต้นพี่น้องบ่าวต้น บุญพี่น้องสองชั้น แอมตารางของเพื่อน ภรรยาบ่าวต้น พามสิได้ลูกไผ่ ยิ้มบ่ฮุบเลย
เบิ่งเบิ่งเอาออก อ่า ยำมัน ลายเนาะลุงเนาะ
คนลายเลย
ใช้คันเงินคันทอง
เราเนาะ อันนี้ก็คือว่าที่ภรรยาบ่าวต้น เจ้าสาว เพิ่นอยู่ข้างในแต่เราบ่กล้าเข้าไปดอกพี่น้องเราสิอยู่ข้างนอก โพู้นเขาเจ้าก็ต้อนรับดีขนาด เอาโต๊ะเอาตั้งไปให้นั่ง ลุงแพทย์ ลูกแพทย์เอาเหลามาแล้วบัดนี้
ตัวเสือแดงนี่บิ๊ก
เขาจะเปิดพิธีแล้ว
ยัง ยังยัง
สบายดีพี่น้อง
พอพามพี่น้อง เจปลาตะเลิศเลอมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็สิไปแจมทางหน้าต่างพี่น้องไปพังเพิ่นเว้ากัน ใช้ปะ
แม่หัวโลนบ่แม่นหัวล้าน บอกมันถือ
เออแล้วเราคือตัดผม
เราไปบวช
อ๋อเราบวชชี
อืมบวชชีเป็นเดือน
อ๋อแนวนั้นบ่เฉพาะเพิ่นจังอันนั้น เราเลยนึกว่าผู้ชาย ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
โอ้ยมันก็พาวแน่แหล้วย่านบ่ได้เนาะ
การคอเท่าไหร่สักครับ
จักแล้วทำบ่ฮู้
เออถ้าแต่เจ้าโคตรนั่นแหละถามว่ามาหยังก็สิตอบ
บ่ <laughs> เราอยู่ทางหน้าต่างพี่น้อง
อ่าเอาตาแล้วเรียนน่ะรอ จับ จับนี่แล้วพัน มาห้องมาขอนี่แหละแขกสวนผักหมักสวนแตง เออมาขอเขาปลูกลูกแนวน้ำพอน้ำแม่นี่แหละเมื่อ ตัวใดก็ว่า ตัวใด อ่าจักน้อยจักน้อย
หอยคอพิษคนมาได้เลยเนาะ
ผมไว้จะก่อนยังบ่ทันจักซื้อ ขอโทษ บอกให้รู้ก็คือก็ได้ มาขอนางลุง เออ ไปเป็นนางลูกนางเมียนี่แล้ว นางลุงนางลุงขอนางลุง บอกแล้ว เอาเน้นเคย
เพิ่นสิให้ยินเหล้าซะก่อนว่าซั่น หมอไซก็สิได้ยินเหล้าให้เพิ่นให้ผู้เฒ่าผู้แก่ หอบพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยหอบเพิ่น หมดซุผู้ซุคนพู้นแหล้ว ตาลายพู้นแหล้ว <laughs> สแกตเอ้ย <laughs> จัดลำหนักๆเลย ยินให้ฝ่ายชายแล้วก็ยินให้ฝ่าย เอ้ยยินให้ฝ่ายหญิงแล้วก็ยินให้ฝ่ายชายบัดนี้ ยินให้ฝ่ายหญิงซะก่อน แม่นแม่นแม่นสีฟ้าเนาะคือสิแม่นพ่อบ้านบ่อืม
แต่ยังหนุ่มแล้วคือสิหล่อ
รอเลยสักแคท <laughs>
อ้าวเจ้าคุณคุณตาพ่อแม่สิว่าแนวใด
ค่าดองเจ็ดหมื่นเพิ่นว่าพี่น้อง
เออเพราะเออบัดนี้เออแปลว่าขึ้นพร้อมมือแต่งสี่หมื่น
มื้อนี้มันไว้ก็แม่น
มื้อนี้มันไว้หมื่นหนึ่งมือแต่งนั้นขึ้นสามเป็นสี่
คำบาทหนึ่ง
ขึ้นพร้อมมือขอหมื่นหนึ่ง
เอาได้นะรถง่ายง่ายรถ บ่ต้องต่อลูกสาวคนเดียว
<laughs>
เออเว่ากันแล้วเลยง่าย
มื้อนี้น้ำมันไว้พี่น้องเอ้ยมันไว้ก่อน หรือว่าขอส่งอะไรภาษาบ้านเฮา
เอออันนั้นมันมี
ขอแล้วก็ส่งเคยเลยบ้านเฮาส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดแบบจั่งซี้ถ้าแบบว่าผู้มีเงินเพียบพร้อมแล้วก็เพิ่นสิ
สมัยคุมื้อนี่บ่ยากปานใดดอกเฒ่าแก่ก็ว่ามาเป็นหลักเป็นฐานส่วนหลายเพิ่นเว้ากันแล้วแล้ว
เพิ่นสิ แต่งเลยหั้นนะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเว้ากันไว้ว่า
บ้านใดก็อยากคือกัน
ค่าดองน่ะเจ็ดหมื่น
ก็ไปลงอยู่บ่อนเขาเอาเว้าหลายเท่าใดก็ได้
แล้วก็มื้อแต่งนั้น บ่ได้ขึ้นเบิดได้เจ็ดหมื่นนะพี่น้องขึ้นสี่หมื่นคำบาทหนึ่งแล้วก็มื้อนี้มื้อส่งเขยมื้อหมั้นมื้อส่งเขยนี่เงินหมื่นหนึ่งคำน่ะบ่ได้บ่ได้ขึ้นขึ้นแต่เงินหมื่นหนึ่งมื้อนี้มื้อแต่งเอามาขึ้นเพิ่มอีกเป็นสามหมื่นเป็นสี่หมื่นทั้งขึ้นมื้อนี้แล้วก็คำบาทหนึ่งมื้อแต่งนะพี่น้องเว้าไปเว้ามาก็คือสิงงเด้อสิว่า งานใดๆก็ส่วนหลายเพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องบ้านเฮานะ บ่ค่อยแต่งโลด เพิ่นลงบทบันทึกไว้แล้ว
เอาเดินสี่เนาะน้องเนาะ เอาเดินสี่เนาะ
เนี่ยเพิ่นก็สิเอาเงินมาขึ้น ขึ้นมื้อนี้หมื่นหนึ่ง แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้ากันแล้วเลยเด้ บ่ยาก เว้ากันเรียบร้อยแล้วก็
เพิ่นเว้ากันที่แม่นเพิ่นเว้ากันแล้วที่ เรื่องพี่เรื่องช้างจำไปจำมา